ไอศกรีมกะทิทุเรียนทำเองง่ายๆที่บ้านไปดูกันค่ะ เริ่มจากละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำกะทิค่ะ หลังจากเทแป้งลงในหม้อแล้วนะคะ เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำตาลตามความหวานที่ต้องการได้เลยค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายเลยนะคะ แล้วก็เติมนมลงไปเพื่อเพิ่มความมันและความข้นค่ะ เดี๋ยวเราเติมเกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งสุกและเหนียวแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นได้เลย ขั้นตอนนี้เราจะเอาทุเรียนลงไปในโถปั่นกับตัวแป้งที่เรากวนไว้นะคะ เพื่อที่จะผสมให้เขาเข้ากัน ขอเก็บอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม และก็มาถึงขั้นตอนการปั่นทุเรียนและเนื้อกะทิให้เข้ากันค่ะ เป็นสมูทตี้แบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อละเอียดดีแล้วเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เพื่อที่จะไปแช่ช่องฟรีซค่ะ 3-5 ชั่วโมงให้เขาแข็งตัวนะคะ
A few moments later.
เมื่อไอศกรีมแข็งตัวแล้วเราต้องเอามาปั่นอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อเขาเนียนและละเอียดมากขึ้น ปั่นเลยนะคะ ปั่นจนเป็นสมูทตี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ หลังจากนั้นเทใส่ภาชนะกลับที่เดิมค่ะ แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซ 3-5 ชั่วโมงให้เขาแข็งตัว แล้วก็เตรียมตัวรับประทานได้เลยค่ะ
A few moments later.
ไอศกรีมกะทิทุเรียนที่เราทำทานเองนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ น่าทานมากๆ แถมอร่อยด้วยนะ ขอไปทานไอศกรีมก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย